เรื่องเล่าประกันชีวิตในวันนี้นะครับพี่เอจะมาเล่าเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับขอสมมุติว่าชื่อลุงชาตินะครับแกเป็นชายวัยเกษียณอายุแล้วเคยทำงานหนักมีความสุขมีชีวิตชีวามีชีวิตที่สดใสในหน้าที่การงานหน้าที่การงานประสบความสำเร็จนะครับเติบโตนะแต่เมื่อถึงวัยหนึ่งนะครับเมื่อถึงอายุ60นะก็เป็นเวลาที่คุณลุงก็จะต้องเกษียณอายุถูกไหมครับเราก็ต้องเกษียณอายุคุณลุงก็ คิดว่าจะได้ใช้ชีวิต อย่างสงบสุขหลังจากที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตนะครับ ลุงชาติจะไม่เคยคิดในเรื่องของการวางแผนทางการเงินแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการวางแผนชีวิตหลังเกษียณมองแค่ชีวิตในวันนี้ก็คือชีวิตที่จะต้องทุ่มเททำงานหนัก <coughs> เพื่อสร้างหลักสร้างอนาคตแล้วก็เก็บเงินเป็นก้อนๆเอาไว้นะครับ รู้ วันนี้คุณลุงแค่รู้แค่สุดแค่ว่าตนเองน่ะมีเงินออมมีเงินก้อนพอเพียงแล้วนะครับมีเงินก้อนพอเพียงการเกษียณของตัวเองก็คงจะไม่ลำบากนะครับในช่วงแรกนะในช่วงแรกชีวิตหลังเกษียณของลุงชาติก็ดูสุขสบายดีนะครับ2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีไม่มีปัญหาอะไรเขาได้ใช้เงินเก็บ ไป ตามใจตัวเองอะนะครับออกไปเที่ยวนะครับไปทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อนนะในช่วงที่มาไม่ได้ทำงานแล้วเวลามันว่างนะครับก็ไปทำกิจกรรมต่างๆไปสังสรรค์นะครับเวลาผ่านไปนะครับไม่กี่ปีนะ ลุงชาติเองก็เริ่มสังเกตเงินในบัญชีนะครับมันเริ่ม ลดลงอย่างรวดเร็วนะเพราะว่ามันมีแต่รายจ่ายเราจ่ายออกไปจ่ายออกไปเราไม่มีรายรับเข้ามาแล้วใช่ไหมครับทุกเดือนลุงชาติก็จะนั่งคำนวณถึงค่าใช้จ่ายว่าดูเงินที่มันเหลืออยู่แล้วก็เริ่มกังวลนะครับว่ามันจะเพียงพอที่จะใช้ไป จนวันสุดท้ายของชีวิต หรือเปล่า นะครับภาระในการค่ารักษาพยาบาลก็เพิ่มขึ้นพออายุมากขึ้นนะครับความสามารถในการที่จะเรี่ยวแรงความสามารถที่จะออกไปทำงานมันก็น้อยลงแล้วก็ยังมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาอีกนะครับค่าครองชีพต่างๆที่มันถีบตัวสูงขึ้นนะการใช้ชีวิตแบบไม่มีแผนที่แน่นอนทำให้ชีวิตหลังเกษียณของคุณลุงชาติเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ <coughs> วันหนึ่งนะครับหลานชายของลุงชาติก็มาเยี่ยม เห็นความกังวลในแววตาของคุณลุง จึงถามคุณลุงชาติไปตรงๆถึงเรื่องที่ผ่านมาว่าเคยได้คิดในเรื่องของ การวางแผนเกษียณไหม ไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยมีเงินบำเหน็จบำนาญอะไรบ้างไหมนะครับลุงชาติถึงกับนิ่ง ก่อนที่จะยอมรับว่าถ้าตอนนั้นวางแผนเอาไว้บ้างนะครับก็คงไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรแบบนี้หรอกนะ เรื่องนี้นะครับมันก็ให้ข้อคิดกับเราว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยมันควรจะเป็น ช่วงเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจนะครับไม่ต้องมานั่งกังวลเงินในบัญชีว่ามันจะเพียงพอหรือไม่นะครับการวางแผนเกษียณนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมให้เรามีชีวิตที่มั่นคงในระยะยาวนะเมื่อวางแผนแล้วคุณจะสามารถใช้ชีวิตเกษียณได้อย่าง สุขสบายนะครับสงบสุขและมั่นใจว่าเงินที่เตรียมไว้นั้นเพียงพอ จนถึงวันสุดท้ายนะครับถ้าเราวางแผนมาดีนะครับอย่างน้อยเราสร้างเงินบำนาญด้วยตัวเราเองเนี่ย เราก็จะเหมือนมีเงินเดือนกินแม้ในวันที่เราไม่ได้ทำงานแล้ว นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ น้องๆที่เป็นเด็กจบใหม่นะครับ ยังมีโอกาสก็อย่าลืมที่จะวางแผนเกษียณให้กับตัวเองกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ